Förra gången var det klockan sju på morgonen. Have you lånat en ro? Ja. Du måste köpa snöre imorgon. Mm, förstår. Mm. Okej, de är fina när de blir dumma. Snurrar nu. Mm. Okej, måste måla igen om de blir gröna. Ja. Akta fingrarna. Måste måla igen. Du också. Mm. Be nice. Pratar de?
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ
สวัสดีครับ F C from Sweden. We little tired today. <laughs> Come back tomorrow.
<laughs> มื้อนี้ข่อยเมื่อยเมื่อยค่ะทุกคน อ่า ตอนนี้นะเวลาจะสองทุ่ม เอ้ยบ่แม่น ตอนนี้นะเวลาสองทุ่มยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็ฟันฟืนคือเก่าล่ะค่ะทุกคน ข่อยเลิกงานมาข่อยเลยนอนประมาณชั่วโมงครึ่งนี่แหละค่ะ แล้วตื่นขึ้นมาข่อยก็เลยอ่า อ่า เสียหญ้าถอนหญ้าอยู่แปลงผักนะคะ เสร็จแล้วข่อยก็ อ่า เก็บกระถางเก่า อ่า ดอกไม้นะคะสิเอาไปถิ้มทำความสะอาดนะคะ แล้วมื้อนี้ข่อยก็ซื้อดอกไม้มา อ่า สอง สองกระถางนะคะทุกคน ก็เลยเอามา อ่า ตั้งไว้อยู่บันไดนี่นะคะ แต่ว่าข้อยกับพ่อใหญ่น่ะกินน่ะข้าวแลงแล้วล่ะค่ะ กินไส้กรอกคือเก่าล่ะค่ะ อันง่ายๆ ข้อยก็ต้มมันฝรั่งที่ขุดอ่าไปมื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะค่ะ ต้มให้เลากินกับอ่ามันอ่าไส้กรอก
Mm.
แต่ว่าข้อยกินแต่ไส้กรอกกับขนมปังนะคะ
See.
วันหนึ่งหันพากันเว้าเรื่องตั๋วเครื่องบินน่ะค่ะทุกคน
Mm.
เพราะว่าพ่อใหญ่น่ะเบิ่งตั๋วเครื่องบินแล้วอ่ามีช่วงหนึ่งที่ถูกนะคะ เราก็เลยว่าอาจจะเลื่อน แต่ก็เบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าอ่าช่วงนี้น่ะก็คนเดินทางอ่ามันเป็น High Season นะคะในในเมืองไทยของเรานะคะ นักท่องเที่ยวก็จะอ่าหนีหนาวไปบ้านเราไปเที่ยวบ้านเรา
Mm.
ค่าตั๋วอาจจะแพงแหน่จักหน่อยนะคะทุกคน <laughs> พากันมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดูคลิปมาดามบ้านนอกดูให้จบด้วยนะคะ
Mm. Today we talk with the doctor. They're gonna take away this, my twin.
อื ม อ้อ พ่อใหญ่ว่ามื้อนี้เราคุยกับหมอว่าซั่นค่ะทุกคน หมอน่ะว่าจะผ่าตัดอ่าอ่า อันที่เป็นอันนี้ให้เลาว่าซั่นค่ะ
Yeah, I really don't know what it is.
อื มอืมอืม
See,
อืม
it's not cancer, it's only, uh, I don't know what it can be. They're gonna take away.
อืม
So when I, we come to Chiang Rai, it's away.
เชียงใหม่
Chiang Mai.
<laughs> อืม
I wanna go Chiang Rai.
ไหน we go already.
Chiang Mai, okay, yeah.
อืมนั่นแหละค่ะ มื้อวันจันทร์น่ะ หมอนัดเลาน่ะไปอ่าอ่าเบิ่งอันนี้ล่ะค่ะ อาจจะผ่า เพราะว่าหมอบอกว่ามันบ่อันตรายบ่แม่นน่ะ
Oui.
อ่า cancer บ่แม่นน่ะมะเร็งดอกว่าซั่นค่ะ เป็นก้อนไขมันน่ะค่ะ
I don't believe so. Mm. But I must ask about this. I can ask Janne, he have it before. Many he take away in in uh, face and everywhere.
ค่ะ มื้อวานนี้ข้อยก็ได้อ่าเว้าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับเรื่องแดน
Vill du hämta glass?
หมู่พ่อใหญ่ฝรั่งที่ว่าอยากไปเมืองไทยนำน่ะค่ะ
Du ville ta?
อ่าแล้วก็อยากให้ข้อยหาผู้สาวให้ใหม่ว่าซั้นค่ะทุกคน แต่ว่าข้อยน่ะก็บอกพ่อใหญ่ไปแล้วล่ะค่ะว่าข้อยบ่หาให้อีกดอก อ่า เพราะครั้งก่อนน่ะ ก็
Ska du ha glass?
เกิดการเข้าใจผิดกัน โอเค
Mm.
พ่อใหญ่ถามว่าเอาไอศกรีมบ่ว่าซั้นค่ะทุกคน แต่ว่าก็มี เอฟ ซี บอกว่าติดต่อให้แหน่ว่าซั้นค่ะ ข้อยก็เลยอยากที่จะบอกทุกคนนะคะว่าข้อยน่ะเอามาเว้าให้ฟังซื่อๆน่ะค่ะ ข้อยบ่อยากติดต่อให้ผู้ใดดอกค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอิหยังขึ้นแล้วอืมข้อยก็จะเป็นหมาหัวเน่านะคะเว้าง่ายๆโลดคืองวดก่อนน่ะค่ะข้อยก็กลายเป็นหมาหัวเน่าข้อยก็เลยบ่อยากอ่า อ่า ติดต่อให้ไผนะคะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ข้อยแค่เอาเรื่องราวน่ะมาเว้าให้ทุกคนฟังซื่อๆนะคะ อ่า แต่ว่าข้อยน่ะคงจะบ่ให้เลาไปนำดอกค่ะ <laughs> ถึงจะสงสารแต่ว่าก็ อ่า มันบ่รู้ว่าจะว่าจั่งใดน่ะค่ะทุกคน ก็เลยบอกพ่อใหญ่อยู่น่ะค่ะว่านานาน่ะ อ่า ยากหลายบ่ได้มีเวลาที่จะไป อ่า ติดต่อหาผู้สาวให้ไผ ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าจั่งซี้น่ะค่ะ กินไอศกรีมกันนะคะ
Yes.
Tack så mycket.
Varsågod.
<laughs> พ่อใหญ่หน้าดำดำค่ะทุกคน เลาตากแดดคักหลาย ดำกว่านิโกเอาโลด <laughs> ตอนนี้จะสามทุ่มแล้วค่ะทุกคน พากันกินไอศกรีม
Oj. Hur är klockan nu?
Klockan är nio.
It's time we must go sleep now.
<laughs> กินไอศกรีมเสร็จแล้วก็ไปนอน
I hope that have, uh, uh, it's not be so hot tomorrow.
อืม Hoppas.
We take my car
อืม
tomorrow.
You have a gas?
Ja.
โอเค มื้อ อื่น
You have gas?
Yes, I feel.
Well, good, because maybe if they high up the <laughs> price.
อืม คุยไปคุยมาจนว่ามืดแล้วค่ะทุกคน มื้ออื่น อ่า ชวนพ่อใหญ่เข้าในเมืองน่ะค่ะ ข้อยว่าจะไปซื้อน้ำปลาร้า <laughs> ปลาร้าข้อยเบิดน่ะค่ะ ซื้อมาไว้ถ้าตำบักถั่ว ตำบักแตง โอเค we go in.
Mm.
ไปค่ะทุกคน เราเข้าบ้าน
Mm. Ska vi släcka? Nej.
ไหน
Oh, maybe now, maybe. Alltså, the, I know the geting, they go in there.
อุ๊ย
Mm. Small, va? Oh.
Janne.